คิดใส่แม่ติล่ะ แม่ก็กินข้าวผ่าหัวใจ แม่เลี้ยงมาแต่แปเบาะ เท่าซุมื้อนี่ เงินสูงอายุแม่ก็บ่ยังจักบาท ออกมาบาดใดก็รับมากับลูกก็คาบไปกินหมด เกิดชาติหน้าฟ้าใหม่ก็อย่าให้พบลูกพบเต้าเด้อ บ่แม่นสาบานดอก เทวดาเหลียวเบิ่ง แม่นี่ย่างไปไสนี่ มีแต่คนสงสาร ป้อนเงิน 100 ป้อนเงิน 50 ป้อนเงิน 20 ป้อนเงิน 30 แม่มาแม่ก็ยังบ่ได้ซื้อใส่ปาก แม่ก็ป้อนให้ลูก แม่สงสารลูก เลี้ยงลูกเลี้ยงใหญ่บ่เป็น เสียใจแฮง
ผมขอขมาแม่ที่เฮ็ดน้องเกินไป
บ่ต้องโอ้ ขอขมากูดอก กูเสียใจแฮง
เสียใจเฮ็ดจั่งใดได้ เรื่องมันเกิดขึ้นมาแล้ว มันม้วนคืนบ่ได้
กูเสียใจแฮงซุมื้อ มื้อคืนนี่นอนบ่หลับ หมดคืนถือมีดไว้ประจำเลย
แม่ให้
มีดแหลมสองดวงแล้วประจำเลยล่ะ คึกคักมากก็สิแทงมันโลดแล้ว กำลังก็สิ พลังสร้างสารมันต้องมาซอย เทวดาต้องมาซอย
แม่ ยังไงก็ลูกชายเนาะ ให้อภัย ให้
เครียด
อโหสิกรรมแกหน่อยไหมแม่
บ้านเพิ่นลูกเพิ่นได้เป็นเจ้าเป็นนาย ลูกกูเป็นแต่ฆ่ากันแกล้งกัน บ่เห็นหัวอีเฒ่านี่เลย หัวนี่มันเป็นหัวหมานี่ บ่แม่นหัวคน อยู่ซุมื้อนี่ จั่งใดคันสิเฮ็ดสิฆ่าสิแกล้งกันก็ให้กูตายซะเกิน กูตายวิญญาณกูสิมาหักคอมันตายพร้อมกันน่ะ
ใจเย็นแม่ ลูกชาย
เจ็บใจนะ
อันนี้นี่แกจะกราบขอขมาอีกรอบนึง ได้ไหมแม่ รับไปหน่อยเนาะ เป็นบุญแก
เจ็บใจ เจ็บใจเหรอ